ขอกราบสวัสดีครับทุกคน กดติดตามช่อง Aun and ผักบุ้ง love love กดติดตามด้วยนะครับ ขอกราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราไม่ได้เจอในรักในในรายการคดีเด็ดเรื่อง ตอนคดีเด็ดตอนร่วงลงกลางวงนะครับ ไปชมด้วยกันครับ ไป
คดีนี้ไปดูการทลายบ่อน บอกเลยมีกระจาย
สวัสดีครับผมดาบตำรวจรุ่งเรือง ศรทองปฏิบัติหน้าที่งานป้องกันปราบปรามสภ.บางเสาธงช่วยงานจราจรด่วนบูรพาวิถีได้รับแจ้งว่ามีมั่วสุมก็เลยไปบ้านหลังดังกล่าวครับ
คุณตำรวจได้รับแจ้งมีการมั่วสุมยาเสพติดอยู่ในบ้านหลังนี้แหละครับ
เฮ้ยใช่บ้านหลังนี้หรือเปล่าวะหรือถ้าเกิดเราเคาะไปเนี่ยพวกมันจะรู้ตัวหนีกันไปหมดนะ
นั่นน่ะสิพี่เฮ้ยพี่ข้างบนน่ะมันมีช่องอยู่อ่ะเดี๋ยวเราปีนขึ้นไปดูก่อนไง
เฮ้ยมันสูงนะ
โอ้พี่แค่นี้ผมโดดได้ผมอะอดีตนักกีฬานะพี่
จะได้เหรอ
ได้สิพี่พอผมกระโดดขึ้นไปปุ๊บดูปั๊บผมส่งสัญญาณให้พี่เนี่ยพี่ก็ส่งสัญญาณให้พวกเราเนี่ยพวกเขาจับกุมทันทีรับรองตอนผมกระโดดเนี่ยมันไม่รู้ตัวแน่ๆ
เยี่ยมเลยอ่ะนักกีฬานะเรานะ
จะได้เหรอวะ
เออพี่เชื่อผมพี่พี่หลบพี่ถอยเอาแล้วนะ
เอาเหรอเฮ้ยได้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนั่นมันยิบซ้ำไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ปูนโดดใส่ไม่ได้นะครับพังกระจายเลยอย่าโอ้ยโอ้ยกระจายเข่าลอยเลยเหินทะลุไปเลยโอ้โหยับเลยว่ะโอ้อ่ะเฮ้ยตำรวจเอ้ยโอ้โหไม่ต้องคิดจะจับอะมีแต่จุกกับเจ็บจี๊ดเลยปล่อยเพื่อนๆเขาจับไปเถอะนะเพราะนักกีฬาเก่าโอ้โหสงสารอ่ะ
คือเขากระเบื้องแผ่นเรียบครับทางฝาครับก็ไปปีนขึ้นกระเบื้องแตกแล้วร่วงไปกลางวงเลยครับเขากำลังเสพยากันอยู่ครับตกใจไงไม่รู้มาจากตรงไหน <laughs> ตำรวจก็ตกใจก็เลยบุกกันเข้าไปครับจับได้ครับได้ทั้งปืนได้ทั้งยานะครับวันนั้น
คุณตำรวจอดีตนักกีฬาเกือบได้ตำแหน่งใหม่แล้ว เป็นอดีตตำรวจน่ะ
ขอขอบคุณดาบตำรวจรุ่งเรืองศรทอง ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.บางเสาธงเจ้าของเรื่องร่วงลงกลางวง
โอเคนะครับ จบแล้วคดีเด็ดตอนร่วงลงกลางวงในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ กดติดตามช่อง Aun and ผักบุ้ง love love กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ